ทิศทางไทยสินค้าชุมชนเพื่อสังคมแบ่งปัน
ปลาเกร็ดขาวกรอบ3รสจากชาวบ้านอำเภอนพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราชรสกลมกล่อมครบรสชาติตัวใหญ่ทานได้ทั้งตัวสะอาดอร่อยในราคาโดนใจผู้ซื้อขนาด200 กรัมถุงละ120 บาท
นี้นะคะตัวเลขก็อยู่ที่หลัก 4,000 เท่ากับเมื่อวานนะคะแต่ก็มี ปลายๆนิดหน่อยนะคะ 4,912 รายที่เป็นผู้ป่วยรายใหม่ค่ะแล้วก็ผู้ป่วยที่หายกลับบ้านแล้วในวันนี้อยู่ที่ 5,844 รายค่ะเสียชีวิตเท่ากับเมื่อวานนี้เลยนะคะ 33 รายค่ะส่วนผู้ที่ทำการรักษาอยู่ในขณะนี้อยู่ที่ยอดที่ 72,761 รายค่ะนอกนั้นสัดส่วนอาการหนักกับใส่เครื่องช่วยหายใจก็ยังคงทรงๆนะคะ แล้วก็สัดส่วนการฉีดวัคซีนแน่นอนค่ะเราฉีดได้ประมาณราวละประมาณ 500,000 โดสนะคะต่อวันก็ทำให้ยอดก็เพิ่มขึ้นมาวันนี้อยู่ที่ 94 ล้านโดสโดยประมาณค่ะ
94 ล้านโดสก็กำลังจะครบ100 ล้านโดสนะครับก็
ใช่ค่ะ
เร็วๆนี้ แต่ว่าวันที่ 5 คงไม่ทันแล้วนะฮะ
ค่ะ
ก็คงนวดแหละครับหมุดหมายก็จะไปวันที่
15 ธันวาคม
15 ก็คือกลางเดือนนี้นะครับ
ค่ะ
อันดับโลกก็เหมือนเดิมนะครับอยู่อันดับที่
ใช่ค่ะ
24 ก็อันนี้ก็แทบไม่ต้องไปสนใจเท่าไหร่แล้วนะครับ สนใจว่าวัคซีนเราพอไหม คนเสียชีวิตน้อยลงก็ถือว่าโอเค นะ new case ไม่ถึง 5,000 อย่างที่คุณปูนาว่ามาก็ใช้ได้
ค่ะ
นะ ตอนนี้ก็คือในส่วนของรัฐบาลเองท่านผู้ชมโดยรวม รัฐบาลก็กำลัง ไม่อยากใช้คำว่าไล่ล่า ก็คือ รัฐบาลก็กำลังควานหา นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากแอฟริกา
ใช่ค่ะ
จาก8 ประเทศ นะอะไรประมาณนี้
วันนี้นายกก็แถลงเรื่องนี้เหมือนกันนะคะว่า
นายกก็แถลงแล้วก็ตัวเลขนี่ก็ยังไม่แมทชิ่งกันสักทีเดียวนะแต่ตัวเลขกลมๆก็800-900
ค่ะ
ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นที่พาดหัวของหนังสือพิมพ์หลายฉบับนะตามล่า900นักท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้คุณปูนา
ค่ะ
ทั้งกระทรวงการท่องเที่ยวหน่วยงานความมั่นคง นะฮะบกเรืออากาศตอนนี้ บูรณาการกันหมด
ใช่ค่ะ
แต่เขาที่เป็นห่วงมากนะเขาเป็นห่วงเลย เป็นห่วงไอ้ สายพันธุ์ใหม่โอมิครอนนะตอนนี้ขออนุญาตใช้คำว่าโอมิครอนนะ
ใช่ค่ะ
ตามคุณหมอยงแล้วก็ตามสบค แต่ว่าจะเรียกว่าโอไมครอนอะไรก็อันนี้ก็ว่ากันไป
ค่ะ
นี่โอมิครอนประมาณนี้ หมอยงแนะ3วิธีรับมือโอมิครอน คุณหมอยงนี่โพสต์เรื่องโอมิครอนนี่ทุกวันคุณปูนา
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็แนะนำเรื่องดีๆมาลอง อ่านกันเร็วๆนิดหนึ่งนะ3ประการที่ คุณหมอยงแนะนำนะครับ
ใช่ค่ะก็ข้อที่
ก็อย่างนี้แล้วกันนิดเดียวนะก่อนไปข้อที่1
ค่ะ ค่ะ
บอกว่าขณะนี้สายพันธุ์เดลต้าระบาดทั่วโลกเพราะแพร่กระจายได้ง่ายมีการระบาดเป็นระยะเวลายาวนานกว่าสายพันธุ์อื่น สายพันธุ์โอมิครอน เริ่มจากแอฟริกาตอนใต้ มีแนวโน้มที่จะแพร่ระบาดได้เร็ว ก็อาจจะมายึดพื้นที่สายพันธุ์เดลต้าได้
ค่ะ
โดยเฉพาะอาจทำให้ระบาดทั่วโลกได้ตามกฎเกณฑ์ทางวิทยาศาสตร์ โดยทั่วไปการแพร่กระจายสายพันธุ์ต่างๆในอดีตมาสู่ประเทศไทย สามารถมาได้โดย บินมา เดินมาหรือว่ายน้ำมา <laughs> เชื้อโรคว่ายน้ำด้วยนะ อันนี้คือ3ทางแล้วครับ
ค่ะ
บทเรียนในอดีตสายพันธุ์ต่างๆที่บินมาก็จะถูกกักกันไว้ได้หมด สายพันธุ์ที่เข้าสู่ประเทศไทยแต่ละครั้งมักจะ
อืม
เดินมา คือมาตามนี่แหละ
ค่ะ
ช่องทางธรรมชาติมั่งไม่ธรรมชาติมั่งนะ เพราะเรามีพรมแดนธรรมชาติอันยาวไกล การป้องกันที่สำคัญจะอยู่ที่การเดินมามากกว่าที่บินมา
อืม
ถ้ามีการแพร่กระจายของสายพันธุ์โอมิครอนได้เร็วก็จะมีโอกาสที่แพร่กระจายไปทั่วโลก และในที่สุดประเทศไทยก็จะหนีไม่พ้นอย่างในอดีตเพียงแต่ยืดเวลาให้ช้าที่สุดเพื่อความเตรียมพร้อมหรือมีองค์ความรู้เกิดขึ้น พร้อมที่จะดูแลรักษาป้องกัน การเตรียมความพร้อมรับมือสำหรับโอมิครอน ไว้ก่อนล่วงหน้าสามารถทำได้โดย
ค่ะ1การให้วัคซีนในปัจจุบันต้องครอบคลุมให้ได้สูงสุดหรือเกือบทั้งหมดของประชากรที่ควรจะได้รับวัคซีน วัคซีนที่ใช้ในปัจจุบันถึงแม้ประสิทธิภาพต่อโอไมครอนจะลดลงบ้างแต่ก็สามารถป้องกันความรุนแรงการเข้านอนโรงพยาบาลและการเสียชีวิตได้แล้วก็จากข้อมูลนะคะบอกว่าจากข้อมูลของแอฟริกาใต้ที่มีผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นผู้ป่วยที่จำเป็นต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล 90% ไม่ได้ฉีดวัคซีน วัคซีนในประเทศไทยขณะนี้มีเป็นจำนวนมากเพียงพอที่จะให้ได้กับทุกคนและเตรียมพร้อมที่จะกระตุ้นในเข็มที่3 2. การวินิจฉัยสายพันธุ์โอไมครอนได้อย่างรวดเร็วเพื่อควบคุมการระบาดของโรคถ้าโอไมครอนหลุดลอดเข้ามาก็ต้องวินิจฉัยให้ได้อย่างรวดเร็วและก็มีทีมที่พร้อมจะเข้าไปควบคุมดูแลไม่ให้มีการระบาดแพร่ระบาดเกิดขึ้น 3. การป้องกันและการแพร่กระจายของโรคของเชื้อโรคไวรัสโควิด-19 ด้วยมาตรฐานวิถีชีวิตใหม่ยังมีความจำเป็นที่จะต้องทำอย่างเคร่งครัดด้วยการล้างมือดูแลสุขอนามัยใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็มีการกำหนดระยะห่างเพื่อให้มีจำนวนผู้ป่วยให้น้อยที่สุดค่ะ
ครับ
แล้วก็ยังทิ้งท้ายด้วยบอกว่าการเตรียมพร้อมต้องให้ทุกคนเข้าใจใช้ความรู้มากกว่าความเชื่อสร้างความรู้ขึ้นมาอย่างรวดเร็วมีความโปร่งใสและทุกคนต้องเคร่งครัดรักษาระเบียบวินัยจะช่วยลดการระบาดของโรคได้อย่างแน่นอน
คือโดยรวมแล้วนะถึงแม้เจ้าโอมิครอน
ค่ะ
นะจะ อะไรจะร้ายแรงจะอะไรน่าดูมันก็น่ากลัวเหมือนกันนะอันนี้ก็ประมาทไม่ได้แต่
อืม ค่ะ
โดยรวมแล้วเนี่ยเรานี่ท่านผู้ชมครับคุณปูนาเรามีองค์ความรู้ ตอนที่เรารบกับวัคซีนอู่ฮั่นใหม่ๆเนี่ยนะ
ค่ะ
เมื่อ2 ปีที่แล้วเรายังไม่มีความรู้อะไรเลยนะ
ค่ะ
ยังมึนตึ๊บกันกว่าจะตั้งหลักได้ตั้งนานนะ
อืม
แล้วเจอเว็บหนึ่งเว็บสองเราก็สามารถที่จะมาตั้ง หลักรับได้นะครับ
ค่ะซึ่งตอนนี้ก็
แต่ว่าสำคัญที่สุดคือนั่นแหละครับ ไม่มีวัคซีนไหนดีที่สุดเท่ากับเราการ์ดอย่าตกแล้วก็อย่าประมาท
ใช่
อย่าประมาทนะ
อืม
จะเห็นว่านี่อย่างไอ้ทองรอนี่เจ้าทองรอนี่มาจากไหนเราเว็บนั้นเนี่ย
อืม
มาจากเขมรโทษมาจากกัมพูชา
ค่ะ
มาจากบอน
อืม
แล้วก็มาแพร่ระบาดกันโอ้โหระเบิดเถิดเทิง อันนี้นี่คือสุดท้ายแล้วเจ้าโอมิครอนนี่ก็คงจะ อาจจะมาอยู่กับเราก็ได้
อืม
แต่ถ้ามันไม่มีฤทธิ์เดชมากมายก็ไม่เป็นไร
ค่ะแต่ก็อย่าเพิ่งวางใจแม้ว่าตอนนี้คนที่พบเนี่ยจะมีอาการเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะ
นะ แต่ว่า
เป็นแบบว่าพิษสงน้อยไม่แน่พิษสงมันอาจจะมากก็ได้แต่ต้องระมัดระวัง
ก็อันนี้ยังไม่แน่นอนไงเขาขอเวลาสัก10 วันเขาบอก10 วันอย่างเก่งนะ
ค่ะ
น่าจะมีตัวอย่างเพียงพอที่จะสรุปได้
อืม
อันนี้ในเชิงการแพทย์ของทั่วโลกนะ
ค่ะ
แล้วก็ของไทยนี่คือถึงอยู่แล้วถึงหมายถึงว่าเราก็เป็นหนึ่งเดียวกับนักวิชาการของโลก นะเราก็เก่งด้วยไม่ใช่มีนักวิชาการเฉยๆเราก็เก่งด้วยในการทำโน่นทำนี่ประสานงานด้วยนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้นี่อีกประเด็นหนึ่งที่ ตอนนี้ก็ใกล้ปีใหม่ก็มีเสียงเรียกร้องเรื่องการผ่อนคลาย เรื่องการให้เปิดสถานบันเทิงในช่วงเวลาปีใหม่
ใช่ค่ะ
ดูเหมือนว่ารัฐบาลเองก็พร้อมที่จะผ่อนคลายนะคุณปูนาแต่อันนี้ก็ลุ้นกันอีกทีนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าหนึ่งในด้านอีกด้านหนึ่งก็มีการเยียวยาภาคบันเทิง รัฐมนตรีกระทรวงแรงงานคุณสุชาติชมกลิ่นก็ รับไปดูแล
ค่ะ
นะจะใช้กฎหมายจะใช้ระเบียบข้อไหนอะไรยังไงนี่ เขาก็กำลังดูแลกันอยู่นะครับ แล้วก็ฝากนิดหนึ่งนะมีเสียงสะท้อนจากแฟนรายการ จากสุราษฎร์ธานีจากนครศรีธรรมราช คือมีผู้ประกอบการบางคนเขาไปทำ hospitel คุณปูนา
ค่ะ
ที่รับคนไข้มาจากโรงพยาบาลอีกทีหนึ่งมาดูแล
อืมมาดูแลค่ะ
อย่างนี้แหละครับ และปรากฏว่าการเบิกเงินเบิกทองจากสปสช.นี่ช้ามาก
อืม
นี่โอดครวญหลายก็มาร้องเรียนผมนี่ 2-3 รายแล้วนะครับนี่รายที่3แล้วนะครับ คุณสำราญฝากพูดหน่อย เขาก็ชมคลิปรายการเราอยู่นะบอก ถ้าพูดได้ก็พูดหน่อย ถ้านั้นมันช้าอย่างนั้นล่ะ เพราะเขาลงทุนมาเป็นหลายล้านนะบางคนนะ
อืม ใช่ค่ะ
ทีนี้ได้เบิกมาได้นะกว่าจะถึงเขานี่ผ่านโรงพยาบาลแล้วก็มาถึงเขานี่ เขาบอกหมุนเงินไม่ทันแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ
เพราะว่าค่าน้ำค่าไฟต้องจ่ายทุกเดือนนะเนาะ
ทุกเดือนต้องดูแลคนต่อหัวเนี่ยนะกินข้าว3
อืม
มื้อ
ค่ะ
นะขยะโน่นนี่นั่นโอ้โหสารพัดสารพัน กำไรนี่ไม่มากนิดหน่อย แต่มันต้องมาเสี่ยงด้วยมาดูแลคนไข้ว่ากันอย่างนั้น
อืม
ดังนั้นก็ฝากสปสช.นะครับ อันนี้ก็คือเงินของแผ่นดินเงินหลวง ท่านก็เพียงแต่ทำให้มันเร็วขึ้นหน่อย นะครับ
อืม
จัดระบบที่มันโฟล์เนี่ยมันไหลหน่อย จบเรื่องของโควิด
ค่ะ
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซ็ตทิศทางไทยหัวใจรักชาติมาให้ท่านสนับสนุนกันได้ง่ายๆ ติดต่อได้ที่ line @shopsi.store ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ